ของแม่
<laughs>
สมบัติของแม่ครับอู้คุมไว้
นี่เครื่องอะไร นี่ก็น่าจะดี
ดี
ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว
โอ้ทางนู้นก็ พ่นเสร็จแล้วครับ
เลิกเลย
เราขโมยอะไร
ก็เหลือแต่ขัดเงา ขัดเงาแล้วจาก
อันนี้กล่องควบคุมระบบไฟ
ที่มา
กลับไปล้างรถอีกแล้วเรา
ไปไปครับ
อันนี้เสร็จแล้ว
<laughs> กลับไปล้างรถอีกแล้ว
จะได้เงินเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมกันนะครับ
ไปเราพาไปดูหน่อย
ไฟฟ้า
<laughs>
ใช่ไหม
อะไร
นี่ครับ
มันไม่มี แม่เหล็ก เบรกไฟฟ้า
ตรงไหน
อันนี้เป็น
ดึง
มันจะเป็นเฟือง
จานบิน
โอ้โอ้ทำอะไรกันเดี๋ยวโอ้ โอ้พ่นสีนะครับ พ่นสีเกาะ เกาะเกาะเหล็กพ่นสี
มาดูอะไรนี่
ไม้
<laughs>
พ่นสีข้างหลังโอ้ เร็วมากเลยครับ จากที่
ครับผม
ไอ ตอนมาตอนนั้น
โอ้
อันนี้เปลี่ยนประตูใหม่เนี่ย
เปลี่ยนประตูใหม่
เปลี่ยนแล้วเนี่ย
โปแล้วครับ
เลย
เนี่ย
เปลี่ยนประตูใหม่แล้วก็ดึง
สติ๊กเกอร์ญี่ปุ่นเนี่ย โอ้นี่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ย เปลี่ยนยัง
เปลี่ยนแล้ว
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 ดูรูประตูเก่า เอ้าแล้วทำไมมีสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ย
ก็ ไม่รู้
ใครวะ
แปลว่า
สีนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับนี่
ประตู
เดิมๆ
ตัวนี้ แปลว่า ถอดไว้บ้าง หรือว่าเอามาจากอู่ไทยอ่ะ
นี่ว่าจะอุทยายเนี่ยเห็นไหมลายเดียวกันเลย
อ๋อ ลายเหมือนกันเลยเนาะ
นี่ชอบแต่ตรงนี้มันเหมือนรถห้าง
เสร็จแล้วครับ แล้วก็ไอ้ พ่นสีเกาะเหล็ก พ่นสีเกาะเหล็ก
อันนี้เสร็จแล้วนะโอ้
เสร็จแล้ว
เหมือนของเดิมเลยเนาะตัวเรียบกริบเลย
ใช่
มีมีการท้ายระเบิดด้วยแจ๋วไว้
ดึงแล้วก็
หืม
การท้ายระเบิดด้วย
เนาะ
อ๋อเอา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 ดึงดึงดูดึงดู
ไม่นะว่าไม่ใช่ไงนะถอดออกมัน
อันนี้ผมไม่ต้องพูดอะไรนะครับ
โอ้
พวกเขาพากให้ผมแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับผม นี่
ของเดิมเลย นิดเดียวเอง
จาก จากที่ตรงนี้มันบุกเนาะแล้วก็เอาประตู ใส่
นี่
โอ้เอาจนกรึบเลยแหละครับผม
โอ้มันปิดสนิทเลยอ่ะ
โอ้
ดูอ่ะ
ปิดกรึบเลย
นี่เครื่องทำอะไร
โอ้ นี่ครับ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้
นี่เขาดึงกระเสานี่พอดีเลย
ยกย้าย ใช่ใช่ โอ้แจ๋ว เดี๋ยวก็ วน วนเดินวนรอบคันเลยครับ
ใช่แล้ว
พ่นสีจับเหล็กเขาว่าพ่นพ่นสีจับเหล็กเพื่อจะ ทำการโป๊ะ <laughs> ผมก็ไม่รู้หรอกผมถามช่างแล้วผมก็เอามาพูดตามช่างนะครับผม
เขาขัดแล้วเปล่า
ขัด ขัดแล้วก็พ่นสีจับเหล็กแล้วก็เอามาโป๊ครับแล้วก็ต้องโป๊อีกรอบหนึ่ง
โอ้เนียนเหรอ
โป๊ตรงไหนที่มัน ไม่ มันที่มัน
อย่างสวยอ่ะท้าย
แบบนี้
เปลี่ยนได้ด้วย
แต่ที่เขาเชื่อมท้ายที่เขาเชื่อม
ล็อกฝา
ต้องถอดออกเนี่ย
ต้องเอาออกเลย
อืมเอาออกเวลาขนดิน
มีน็อตอยู่เลย ตัดตัดออกก็ได้หรอ
อืม
ให้อย่าพยายามงงจริงๆก็ต้อง
ใครลงมาปลด
รุมไว้ครับ
นี่ครับ ไม่ได้ยก
รุมไว้
เอาฝั่งนู้นรถกระบะบ่
ก็มีกระบะนะจะรู้
รถเก๋ง โอ้นี่ก็ทำสีเหมือนกันนั่นนี่
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตเรื่อยๆครับ มาลงให้ดูว่าจะออกมาสีอะไร เออ เสียเขาบอกว่าจะทำเป็นสามสี สามสีนี่ผมก็ไม่เข้าใจ แบบไหนสามสีสีเอฟเฟกต์วะ ลองช่างดูนะ
สีอะไร สีเอฟเฟกต์นะ
สีเอฟเฟกต์เพราะว่าทำสีเอฟเฟกต์จะให้มันออกมาเป็นสามสีครับ ส่วนรถคันนี้ก็ ชนอะไรก็ไม่รู้นี่ชนรถไถหรือเปล่า
นี่นะ อู้
ชนรถไถ
ดึงกว่าจะได้คืนเนาะ บุบไปตั้งเยอะ เฮ้ย ช่าง หมาช่าง เบื่อเครื่องขัดเขา สุดจัด แต่ก่อนผมทำรถผมก็ขัดนี้นะครับ ทำรถอยู่กับเซมี ขัดให้เนียนนะครับ เม็ดเชื่อมเม็ดอะไรต้องขัดออกให้หมด
อ่ะเตี้ยจังอยู่ได้ไปบุก
บุบเนาะ ไปดำบุบเนาะ อ๋อ กุยตาย
อันนี้ก็เป็นประตูที่บุกนะครับ เป็นประตูที่บุก ก็ เอาอันใหม่มาใส่
โอ้ยไหนเด้ามา sao lên chỗ nó
ใช่ไหมบอกพี่ธงใช่ไหม
ใช่ไหม ไม่ใช่
ใช่
ใช่
เดี๋ยว
ได้ฝาท้ายใหม่เลยครับหนาเลยอันนี้นะ แข่งกับเพื่อนได้แล้วปังปังปังนี่
ดันทีเดียวบุบหมด
ถูกไหมผมว่ามันก็โอเคอยู่นะฝาท้ายเนี่ยแต่แต่มันไม่มีนี่ไง
บุบ บุบ
ไม่มีต้องไปเสริมปากนกแก้วนั่นเนี่ย เออวะถ้าแกไม่ให้อุชัยใหญ่เสริมปากนกแก้วอันนี้ให้เนาะไม่ใช่
นั่น
อะไรนะเขาเรียกอะไรปากฉลาม
อืม
เนาะ
โอ้ <laughs> แบบไหนวะนี่ โอ้มีที่อัดจระบีทุกตัว ชนะอัดไหมนี่ กลับไปล้างรถอีกนะครับนี่ ล้างตรงไหนจากเทเลอร์ หน้าบ้านเลยเนาะ
เดี๋ยวผมจะล้างรถผมนะ
เจ้าแกนี่ไม่บอกที่แรกว่าล้าง เทเลอร์ด้วย อาบน้ำจนเสร็จแล้ว อู้ฮะ เปิดฝาคางดี เปิดยากเปิดยากไหม เอาสีนี้ก็สวยเหมือนกันเนี่ย เนาะ สีเอฟเฟกต์
ไม่อ้าง
รีเคาะออกมาแล้วครับ สวยงาม ตามท้องตลาด
หลับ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 
แปลบ ถอดออกหมดนะครับ ทำใหม่หมด แจ๋ว เราเป็นไงสวยไหม
ยัง
อู้ ต้องล้างอันนี้ แต่ดินอ่ะ โอ้เขาเป่าเนาะเป่าทำความสะอาด สะอาดนะ อู้ เป็นถุงเลย <laughs> ดิน มีแต่ดินอ่ะ ตัว
นี้เคาะเสร็จเรียบร้อยแล
อะไรนะ
เอออันนี้
ว่า
ช่างเขา โป๊สีกระบะก่อน
อืม
เก็บเนี่ยเขาไปคนมาแหละ
ว่า
นั่นแหละ นี่ครับ มาดูช่างโป๊หน่อย
ช่างไม่ได้โป๊ ใส่เสื้ออยู่ ช่างโป๊ที่ไหน เย้เนาะ
ทำการโป๊สี พูดแบบสั้นๆกับช่างโป๊นี่แหละ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม
ยังจบอะไรเลย
สวัสดีครับ
ยัง
<laughs> พอแล้ว
ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ